Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah. I feel so on fleek. Forget who we are. Let's dance until dawn. Music on repeat. You can beat this feeling. This feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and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  caught up in the moment. Feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days.
ดูตื่นเต้นมาก
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
ไปข้างหลังไง
'Cause we got the sunshine by the poolside.
อันไหนไหนโพสท่า
Such a fun time living for the hot life.
ยาวเลยปะแบบไม่ต้องหยุดเลยปะ
Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah.
แล้วคือแบบใน vlog จนกว่าจะไม่มีกู
'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind,
สามคนหล่อครับสามคน
yeah.
หล่อ
Hey, 'cause we got the sunshine.
ไปไป โอเคเปิดภาพครับไหนชี้นี่จะไปที่เครื่องเล่นไหน
นี่เลยนี่เลย
เราจะ
แล้วคือกลัวความสูงไง
<laughs>
แล้วคือเพื่อนเล่นไง
เออ
แล้วคือต้องเล่นไงมันใกล้ไปเปล่า
ฮะขอ เป็นไงครับสัมภาษณ์หลังเล่นทอร์นาโดมาเฮ้ยไม่ดิสกายอะไรวะ
สกายโคเตอร์
สกายโคเตอร์
เหมือนจะตายแบบไม่รู้ว่า เหมือนอยากจะพกยาดมขึ้นไปดมอะ
ไหม
แม่งไอ้เหี้ยไม่ไหว
ขอเสียงคนเล่นสกายโคเตอร์หน่อยครับ
Yeah
มันไหม
สุดสุดสุด
พี่เล่นอะไรบ้างครับ
ไปเล่นเรือไวกิ้งมาแล้วฮะ
ไม่เล่นสกายโคเตอร์เหรอพี่ สนุกสนุกสนุก สนุก
ไปต่อวะไม่มีตังค์ก็บอกอยู่
สภาพคนอยากเล่นเครื่องเล่นมากๆเลยดูดิ
เหมือนจะตายสภาพ
ผู้ที่อยากเล่นทอร์นาโดมันมากๆคนนี้สีหน้าเขาอยากเล่น
เย่
เอ๊ะกูเอา
I guess you're really good at saying what
เฮ้ยลองเอาลงไป
you mean. Suppress my feelings.
ใกล้จะหมดวันแล้ว แล้วก็แทบไม่ได้เล่นอะไรกันเลยเพราะว่าเวลาอันน้อยนิด
ไหน
เขาใจร้าย
ทะเล
จะกลับบ้านแล้ว ไม่ไหว จะอ้วก <laughs> กลับแล้ว
ดีครับ อยู่ในเงา
ไปแบบไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับ เออเป็นอะไรที่ไม่คุ้มเลยนะวันนี้ ใช่อ้วกไปสองรอบ
ไม่ได้อ้วก
หมดเลยหมดเลยหมดเลยหมดแล้ว
หมดนี่คือแบบว่าความสนุกหมดแล้วหรือว่า
ไปนี่เลยดิ
อ้วกหมดแล้ว
เราเลี้ยวเข้าทำไมวะไปนี่เลย ไม่ไหวแล้วหนึ่งไม่ไหวแล้วหนึ่งนะ แตกแล้วหนึ่ง ไหน ขอค่ากำลังใจตัวเอง
ไม่อยากให้เธอเหี้ยถ่ายหน้าตาย
บ้านกูมีปุ่มนิ้วไม่รู้เหี้ย
ตายแล้ว เนี่ยบีบอกแล้วข้าวแกงบ้านมึงเด็ดตายเลยนะตายจริง
ไอ้เหี้ยแล้วฝีมือข้าวแกง
เก็บกูด้วยเก็บกูด้วย